มันก็ติดอันเก่าอะไรเงี้ยพยายามต่อไป
แล้วเพลงเขาก็เป็นที่จดจำด้วยสิเขาก็รู้เลยแหละร้องผิดอ่ะ
ครูครับแล้วของผมหนักยาว
หนักเบาสั้น
หนักเบา
เพราะว่า
ยาวยังไง
ให้หนักยาว
หนัก
เข้าใจไหมลูก
อืม
เข้าใจครับแต่ บางทีผมชอบนะแบบ
โอเชียนจะพา
มันทื่อไปหน่อย
มันมาเป็นแผงอ่ะโซ่
ครับมันต้องฝึกยังไงครับ
โซ่ใช้วิธีพูดสิลูกเอาเนื้อออกมาพูดก่อนก็ได้เหมือนเวลาเราพูดปกติเราก็ไม่ได้พูดคำยาวๆครูก็ไม่ได้พูดกับโซ่เป็นคำยาวๆตลอดใช่ปะ
อืม
มันมีสั้นยาวอยู่ในวิธีคำพูดอยู่แล้วอะเอาเนื้อมาอ่านสมมติ Oceans apart ได้ยินไหมว่าคำสั้นยาวอยู่ไหนลูก
Ocean apart
Oceans apart
คำสั้นสะ part คือ
อะไรเงี้ย
ยาว
ocean ocean เวลาเราพูด ocean เราไม่พูดว่า ocean <laughs> เราพูดว่า ocean ocean
Ocean Ocean
ocean
Ocean
ocean
Ocean
ocean มันก็มีสั้นยาวแล้วใช่ปะลูก
ครับ
Oceans apart apart เราไม่บอกว่า apart apart
Apart
Oceans apart day after day
ครับแล้วท่อนกลางครับอะไร Wherever you go
ลองพูดสิลูกลองพูดสิ
Wherever
Wherever
พูดแบบพูดนะพูดแบบพูดจริงๆนะไม่ได้พูดแบบให้มาอ่านให้ฟังนะ Wherever you go
Wherever you go
มีคำสั้นอยู่ไหนบ้างล่ะ Wherever you go
Wherever
Wherever you go คำสั้น wherever ครับ re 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 ครับ
Where สั้นเหรอลูก
ever ไม่ใช่คำที่สองครับ
F ใช่ไหม
wherever ever
ว่า F ใช่ไหม
Ever
ครับ
ของเรามันจะเป็น wherever อย่างเงี้ยเวลาเราพูด wherever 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 wherever
อ๋อ
wherever มีคำสั้นคำยาวคำเล็กคำใหญ่เงี้ย
ครับ
ถ้าเราร้องหนักเบาได้อีกมันก็จะยิ่งเยอะมันก็จะเพิ่มดีเทลในเพลงให้มากขึ้น
ครับครับ
ลองพูดดูก่อน
ครับ
ให้คนที่เขาพูดเก่งๆพูดให้ฟังก็ได้แล้วเราจับว่าอันไหนคือคำสั้นคำยาวแล้วเอามาลอง รวมทั้งหนักเบามาด้วยนะคะ คำเล็กมันก็แปลว่ามันก็ต้องเบากว่าเป็นเรื่องธรรมดาคือเป็นไปตามอัตโนมัติอ่ะ
อืม
เริ่มจากวูบวาบให้แบบว่าเวอร์ไว้ก่อนก็ได้ Wherever you go สมมุตินะ Wherever you do I will be right here waiting for you waiting for you wait
Waiting
คำหลังอ่ะมันก็เบาๆใช่ป่ะ
waiting waiting for you
เราไม่บอกว่า
ครับ
waiting เราบอกว่า waiting
Waiting.
ใช่ป่ะ